ครับผมสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องที่รักและก็ชื่นชอบในการเล่นหมากรุกไทยทุกท่านเลยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รุก Channel นะครับผม ในกระดานนี้ เอ ไอ นั่งขาวครับเรื่องเกมนั่งแดง เดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมรูปแบบการถอดหมากของ เอ ไอ ในกระดานนี้เพื่อเป็นแนวทางในการศึกษากีฬาหมากรุกไทยไปพร้อมๆกันเลยนะครับ เอ ไอ ครับเปิดกระดานด้วยเม็ด ขึ้นมา โอเคเลือกเดินโคน เอ ไอ ครับจับม้าเล่นเลยครับผมช็อตนี้ ดูว่าจะมาทรงไหน เดี๋ยวเรามาดูรูปแบบการถอดหมากของ เอ ไอ ในกระดานนี้กัน จังหวะนี้ครับเลือก โดดม้ามา ทำท่าจะเป็นม้าเทียมสำหรับผู้เล่น PlayOK โดดม้ามาเทียมครับ จังหวะนี้เดินโคนเข้ามา เพื่อนเคเก็บขุน มาปีกขวา เอ ไอ เดินม้าครับ ทิม จังหวะนี้กดเลย ปูสองครับสำหรับผู้เล่น PlayOK เอ ไอ มาสี่ เอทับกันหน้าดูครับสำหรับหน้าเบี้ย ขุนอยู่ไม่ดีครับต้องระวังครับสำหรับผู้เล่น PlayOK จังหวะนี้กินเม็ดเข้ามาใช้เม็ดกิน ตัดหน้าเบี้ย เอ ไอ เข้าไป เอ ไอ เลือกใช้โคนครับกินขึ้นมา เอาละครับ เอ ไอ เริ่มขยายมากมากลางกระดานแล้วครับเนี่ย กดเลยครับโอ้โห แรงครับผมเรือสองตัวนี้ครับ ทิ่มขึ้นไป จังหวะนี้กินครับ เอ ไอ ก็กิน เป็นเบี้ยซ้อน จังหวะนี้ครับ ฟาดลุกเลย ขุนหนีมานี่ครับ เสริมโคนตามมาจากเบี้ยริมปีกซ้ายครับสำหรับผู้เล่น PlayOK ไล่เรือด้วยแล้วก็เป็นการผูกเบี้ยครับจังหวะนี้ไม่ไปครับผม อ่ามาอีกละ ตัวนึงครับสำหรับม้า โอ้โหระวังนะครับเนี่ยเรือเดี๋ยวจะหนีไม่ได้นะครับ จังหวะนี้ไอ โดดม้ามาไล่เรือ อ่ายังดีที่ยังพอมีทางหนีครับ คลองเรือไม่ตันครับโอ้โหจังหวะนี้บีบอีก เลี้ยวมานี่ครับ จังหวะนี้ชักโคน เอ ไอ โดนสวนครับแน่ โดนผู้เล่นเคสวนครับ เอ ไอ ถึงกับต้องนำโคนปีกขวามาป้องปีกซ้ายเลยครับสำหรับ เอ ไอ ไล่เรือครับจังหวะนี้ จังหวะนี้โยนเม็ดเข้าหา โยนเม็ดเปิดทางครับ แลกกัน ใช้โคนกินขึ้นมาโอ้โห อย่างนี้เบี้ยจะป้องยังไงครับสำหรับเพื่อน พี โอ เค ครับ จังหวะนี้ จับม้าโดดขึ้นมาครับ อ่าจับเบี้ยเหมือนกันครับเอาสิครับเนี่ย เอ ไอ จะทำยังไงครับ เอ ไอ เลือกเดินโคนขึ้นมาผูก เพิ่มปากครับ กินเลยครับสำหรับผู้เล่น พี โอ เค เอ ไอ ใช้ขุนกิน เล่น พี โอ เค ครับโดดม้ามาตีลุกเข้าไป กินเลยครับจังหวะนี้ เพื่อน เอ ไอ ก็กินเช่นเดียวกัน โดดมาไล่โคน โดดมาไล่โคนครับช็อตนี้ จังหวะนี้ครับโคนหนีมานี่โอ้โห ทันกันจริงๆลุกไปหนึ่งที จังหวะนี้หนีมานี่ครับ ทำท่าจะจับกินเบี้ยครับสำหรับผู้เล่น พี โอ เค ครับ เอ ไอ ครับ ชิงจังหวะลุกก่อนครับ หลบมานี่ ไหลม้าลงมาอีก จังหวะนี้ครับ เลี้ยวม้าไปตีลุก ขุนหนีมานี่ครับ ดึงเรือมาช่วยครับกดตาขุนไว้เลย โอ้โหเสริมด้วยเบี้ยแน่นอนจริงๆรูปแบบการ ขยายหมากสารหมากของ เอ ไอ นี่น่าศึกษามากจริงๆ จังหวะนี้โดดมาตีลุก อือหือ มายังไงครับเนี่ยช็อตนี้แม่ โอ้โหทำคาด โคนครับจังหวะนี้ เอ ไอ จังหวะนี้กินเลยครับตัดสินใจกินเลย รักษาโคนครับ ยืดเรือ แต้มนี้ เอ ไอ ทำพิษจริงๆครับ พิษสง เอ ไอ ตีลุกเข้าไป ขุนไม่เนียขุนบีบเกมขึ้นมา จังหวะนี้จับโคน คนไม่หนีครับตีลุกโอ้โหจังหวะนี้ แม่ทำยังไงครับสำหรับผู้เล่น เอโอเคครับกินเลยครับช็อตนี้ เออเออกินเลยครับ จังหวะนี้ครับ ต้อนครับจังหวะนี้คือการต้อนครับแม่ เอ ไอ ปล่อยให้กินเลยครับผมมีสาเหตุนะครับเนี่ยถ้าผู้เล่นที่มีความชำนาญคงจะเห็นนะครับเห็นว่า เอ ไอ กำลังคิดทำอะไรอยู่นะครับ แม่ เอ ไอ ไม่ปล่อยให้กินฟรีแน่ครับเนี่ย จังหวะนี้ตีลุกครับ ตีลุกเข้าไปอืมดอกนี้ครับ เอ ไอ เล็งแต้มนี้อยู่ครับแต้มกินเรือนั่นเองครับโอ้โห ก็เป็นกรณีที่น่าศึกษาครับสำหรับช็อตนี้ครับแม่ สุดยอดจริงๆครับก็เป็นอีกหนึ่งกระดานที่น่าตื่นตาตื่นใจในรูปแบบการถอดหมากก็การขยายหมากสานหมากของ เอ ไอ กระดานนี้ก็เป็น กรณีที่น่าศึกษามากครับผม ครับผมต้องขอขอบคุณผู้เล่น PlayOK ทุกท่านนะครับก็ต้องขอขอบคุณผู้พัฒนาโปรแกรม เอ ไอ ด้วยนะครับที่ได้เล่นหมากรุกในกระดานนี้ด้วยกันแล้วก็สร้างสรรค์รูปแบบที่ยอดเยี่ยมแบบนี้สร้างองค์ความรู้ที่ดีแบบนี้ในด้านหมากรุกไทยไว้ให้ผู้ที่รักและก็ชื่นชอบในการเล่นหมากรุกไทยไปเข้ามารับชมเพื่อเป็นแนวทางในการศึกษาการเดินหมากกันนะครับผมสำหรับวันนี้ผมกับลูก Channel ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ